ตัวไหนจ้าทีละคนเลย
เริ่มจากใครอ่ะ
อ่ะซ้ายเลยแหละเธอแหละ
เอาชื่อจริงได้ปะ
ชื่อเล่นก็ได้จ้า
เอาค่ะมุกนิดค่ะ
เอ้ย
ชื่อแพรค่ะ ซีนค่ะ
จากโรงเรียนอะไรเอ่ย
ลิเดียสองค่ะ
ส่วนกุหลาบรังสิตค่ะ ของวัง
สัมภาษณ์กันอะไรกันจ้า สัมภาษณ์กันอะไรกัน
จีนธุรกิจ
จีนธุรกิจเป็นยังไงบ้างขอถามจีนธุรกิจก่อนพูดตามความเป็นจริง
ก็สองคนในจีนธุรกิจหมดเลย
จีนธุรกิจหมดไออยากจะบอกกรรมการคนสอบกรรมการถามว่าอะไรบ้างถามว่าอะไรบ้าง
ถ้าเขาดูแล้วจะไม่ติดปะ
ดูแล้วจะไม่ติดทำไมถึงจะไม่ติดเพราะ
ไม่เขาถามไม่เท่ากัน
ทำไม่เท่ากันเช่น
ก็แบบอย่างหนูเนี้ยจะสองคำถาม
ที่เราถามว่า
ถามแบบให้ introduce yourself
fail
ที่เมืองจีนเป็นยังไงบ้าง
What about China
ใช่
แค่นี้
ใช่แล้วเสลอถามนึกบอกว่านึกว่าถามว่าอะไรที่เมืองเดี๋ยวพูดอะไรเกี่ยวกับเมืองจีนไหมป้า
เปล่าถามว่าจีนเป็นยังไงเฉยๆอ๋อคิดไปไกลคนนี้ล่ะ
แต่อีนี่คิดไปไกล
ของหนูพอสัมภาษณ์เสร็จหนูหันหลังกลับมาหนูได้ยินเขาพูดว่า ผ่านป้าผ่านป้าอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยมันเฟลแบบนี้
ว่ามีอย่างนี้หันไปกรรมการไปถามกันเอง
ผ่านผ่านไปผ่านอะไรอย่างเงี้ยพี่หนูเฟลอ่ะ
คนเนี้ย
แล้วหนูก็จะถามคำถามอย่างเงี้ย
ถามว่า
อันนี้คนเดียวกัน
อ๋อคนเดียวกันคนเดียวกันถามว่าอะไรบ้างเหมือนกันเลย
เหมือนกันไปเลย
ถามเหมือนกันเลย
อ๋อถ้าอยากขอ3คำให้กับการสอบสัมภาษณ์วันนี้
หมดคำจะพูดอะพี่
หมดคำจะพูด
เกิน
เกินอ่ะ
ก็เกินอ่ะ
มันจบละ
มันจบแล้ว
ไม่ติดอ่ะ
ไม่ติดอ่ะโอ้ยตายถ้าติดขึ้นมาแล้วโอเคขอบคุณมากจ้า
ค่ะ